อ่า ของคนไทย
两个都是，两个都是，两个。Hello，你要什么来
เชียวเชียวซันซื่อนะ
？Hello，来。B one A B 的 B B one 对。
บี วันอ่ะ บี วัน นะครับเอาอยู่ช่อง บี วัน เดเว่น พัสดุเซเว่นอยู่ใส่วะ หายเด็ก อยู่ข้างในลึกๆนะฮะเอานี่สั่งของมา เป็นสินค้าของนายมงคลนะชื่อ
小小，I don't know，你要自己 make sure。如果你你只要你 take 了，你只要 pay 就不能 change。证件有带吗？身份证件吗？你 make sure 再上。
五十这边，因为那这个好。
เซเว่น อันนี้ใช่ไหม วันที่สิบ
二三七。好。
ตาล หมูนะหมูยอ
หมูยอบ้านเรา อยู่ในนั้นเลย
ร้านไทยปลาร้าก็มี
มันใหญ่ไปเหรอ อะไรอะ
อันนี้พี่ตั้งสี่สิบ ไปทิปไม่มีไง
ในตู้เย็นก็มีเนี่ย
ครับ ที่นี่เลยนะคุณนะ
ก็เลยมีการทำร้ายหรือจริงๆแล้วเขาเป็นอริกันมาก่อนหรือเปล่าคนเห็นเหตุการณ์นะครับไหนขอฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อย นี่ฮะมีชาว
ก็มีรถวิ่งเข้ามาก็มีรถ ก็มีเข้ามา
แล้ว ไม่มีรถพยาบาลที่คนเจ็บมาใช่ไหม
เพราะว่ามันจะมีองค์กรติดตามที่รถเก๋งวิ่งขี่
ถุงใหญ่เลยถุงใหญ่สองแบบ
รอรถเก๋งของตำรวจนะ คุณผู้ชมครับไป
ก็จะต้องมัน แพงใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ได้ดูอ่ะ ก็เหลือก็มีเหรียญเหลือเหรียญอยู่ประมาณใช่ไหมแปดร้อยนี่แหละ